สวัสดีครับช่อง YouTube เกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องช่อง YouTube เกษตรหมูพอเพียงมื้อนี้ก็มา อัปเดตทุเรียนครับหลังฝนตกสม่ำเสมอก็ความชื้นในอากาศก็ดีความชื้นในพื้นดินก็ดีก็ทุเรียนว่าช่วงหันตัดหญ้า ใส่ปุ๋ยสิบห้าบางๆพี่น้องก็ตอนนี้ก็ไข่แน่นะพี่น้องช่วงก่อนนี่ครับนี่ ทุเรียนเริ่มใบงามใบเขียวเข้มใบเข้มครับทุเรียนพิกัดก็ อยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามพี่น้องตั้งฉายาว่าทุเรียนดินโพนครับ พอสารคามบ่มีโพนบ่มีภูเขาของเขาเลยเอาเป็นโพนนะพี่น้อง นี่ต้นต้นนี้ทุเรียนต้นนี้สองปีสองเดือนพี่น้องก็ นี่ครับสาเหตุแรกๆก็นี่ครับ ให้น้ำบ่สม่ำเสมอพี่น้องก็เลยปรับปรุงคือให้น้ำขึ้นเล็กน้อย เพราะว่าการให้น้ำอยู่นี่บ่มีระบบสปริงเกอร์พี่น้องอยู่แบบพอเพียงให้แบบประหยัดพี่น้อง ก็เลยว่าเออ จากนี้ไปเฮาก็สิเข้า สิเบิดฝนนี่เฮาต้องวางแผนเตรียมระบบน้ำให้เพียงพอพี่น้องเพราะว่านี่ครับใบก็ได้ขึ้นมาพี่น้องก็ไข่แน่แล้วล่ะ ตอนนี้ใบใบเขียวใบเข้มแล้วพี่น้องก็เอ้ยมีความสุขจักหน่อยพี่น้องตอนนี้สองปีสองเดือนครับพี่น้อง ปลูกวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาพี่น้อง นี่ครับนี่ครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องก็ ก็มีกำลังใจขึ้นพี่น้องช่วงก่อนๆนี่ นี่ครับ ขาดน้ำพี่น้องให้น้ำบ่สม่ำเสมอเพราะว่าค่า มีปลาลำไยปลาหนึ่งครับเก็บลำไยขายก็เลยบ่มีเวลาก็เลยก็ตอนนี้มีเวลาว่างแน่ก็ไข่แน่ละพี่น้องนี่ครับใบเขียวใบเข้มก็ ผ่านพี่น้องเดี๋ยวนี้ เน้นปุ๋ยขี้ไก่พี่น้อง ผมใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบก็ให้บางๆพี่น้องกับปุ๋ยกับปุ๋ยสลับกับปุ๋ยสิบห้าสิบห้า สลับกันก็ ก็ไข่แน่นะครับสิททางใบกับสิทปุ๋ยเกล็ดพี่น้อง ยี่สิบเอ็ดสามตัวครับยี่สิบเอ็ดบวกแคลเซียมโบรอนแล้วก็ บวกไอ้แมกนีเซียม ทำให้ใบเขียวใบเข้มครับใส่แมกนีเซียม อาหารเสริมก็บ่มีหยังหลายพี่น้องครับประมาณนี้แหละครับเพราะว่า ก็เฮาตัดก็คือเน้นตัดหญ้าครับตัดหญ้าใส่โคนครับพี่น้องทำให้โคนเก็บความชุ่มชื้นครับเพราะว่า คันโคนโคนแห้งบ่มีเศษใบไม้ครับมันก็สิแห้งเร็วพี่น้องครับพามาเบิ่งมูซังคิงครับ มูซังคิงตัวหนึ่งช่วงแรกๆก็ขาดน้ำพี่น้องใบไม้ นี่ครับค่ายากธุรกิจหลายอย่างครับพี่น้องว่านี่ขึ้นขึ้นมาแล้วครับนี่มูซังคิงก็ คือว่าไข่แน่แล้วพี่น้อง ปลายใบไม้เบิดว่าหั่น เทิงใส่ขี้ไก่หลายนี่ครับนี่คือแรกๆเป็นจังซี่พี่น้องวันนี้นี่ครับวันนี้นี่ครับ นี่ครับ เพราะว่าใส่ขี้ไก่หลายเกินไป ก็วันนี้ปรับตัวใหม่ ฤทธิ์ของขี้ไก่ออกแล้วก็บัดจากนี้ไปเป็นบทเรียนพี่น้องผมเลยใส่ขี้ไก่บางๆใส่พอประมาณ ใส่ให้เขาพอกินได้พี่น้อง ตะกี้ใส่ขี้ กงไม้ต้องการกินเป็นแค่กิโลเดียวใส่สิบกิโล อีกเก้ากิโลเลยเป็นส่วนเกินนี่ครับสาเหตุแต่ว่าตอนนี้ก็ปรับตัวเลยครับ บ่มีไผสอนก็เอานี่ครับเอาธรรมชาติเป็นเป็นครูสอนเอาก็พอครับครับ อย่างหนึ่งก็เบิ่งนี่ YouTube ช่องนั้นช่องนี้ผู้เพิ่นปลูกทุเรียนเฮาก็เอาเพิ่นมาเป็นวิชา มาเป็นอาจารย์ซะนี่ครับอันนี้อันนี้พันธุ์ อันนี้พันธุ์ทุนเก่าครับอันมะยงชิดครับ นี่ครับมาเบิ่งครับ ต้นก้านยาวก็มีงามๆครับพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ในสวนส้มโอเอาปลูกส้มโอสลับกันครับ ส้มโองามๆพี่น้องส้มโอกำลังโลนเต็มอยู่ ครับ ตัดหญ้าแล้วให้ปุ๋ยฝนตกสม่ำเสมออันนี้ก้านยาวพี่น้อง ก้านยาวปลูกสารคามก็งามอยู่ครับแต่ว่า ก้านยาวมันบ่ค่อยมีงาพี่น้อง ต้นนี้มีอยู่สี่ห้างาหนึ่ง ผมเลยว่าเออก้านยาวนี่ครับ มีอยู่กิ่งนี่ครับกิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้ากิ่งหนึ่งครับพี่น้องเฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้นก็ ตอนนี้ก้านยาวกับใบเขียวใบเป็นมันครับพี่น้องโอ้ยเป็นหน้าเป็นหน่วยให้ได้หล่ะเอ้ย ครับมาเบิ่งครับ ทุเรียนนั่นเขาให้ปุ๋ยให้น้ำสม่ำเสมอนี่เขาสิบ่สะดุดครับตอนนี้ก็ ขาดน้ำน้อยหนึ่งครับส่วนนั้นกับกับ ซอสขี้ไก่ครับ ประมาณนี้ครับ การทั้งพื้นกันนี่ครับพี่น้องเศษหญ้าคุ้มเงาเลย เขาจะว่าเขาจะหายใจบ่ออกก็ให้ให้ให้ประมาณครับ นี่พี่น้องนี่พี่น้องมาเบิ่งตัวนี้ครับ ผมมาปลูกขึ้นมาใหม่ เขาสิยอดเขาสิเดินไปตลอดเลยพี่น้องบ่บ่มีหยุดครับต้นนี้ปีกว่าเลยพี่น้อง ก็ให้ปุ๋ยก็บ่มีหยังหลายก็คือกันครับแต่ว่า เศษ ใบไม้งาไม้งาไหลเอามาคลุมไว้พี่น้องนี่ครับ ตัวนี้เป็นกิ่งข้างเลยพี่น้อง พอเป็นกิ่งข้างผมสิจับบิดเอาเลยพี่น้องบิดบิดบิดเอาเพราะว่า บิดซ้ายบิดขวานี่ครับเราบิดใส่งาไม้บิดไปบิดมาจังซี่ครับเพราะว่า เอาถือคติแบบโบราณว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากผมก็ดัดตะกอนเลยครับจับบิดเอาครับพี่น้องแล้วนี่ก็จับบิดมานี่ มันสิ มันสิเป็นคือจังนิ้วมือครับซ้ายขวาบิดไปบิดมาก็ก็ถือว่าใช้ได้พี่น้องนี่ครับตะกี้เป็นกิ่งข้างกันมาผมก็บิดมาทางนี้ บิดทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกนี่ก็บิดไปทางทิศเหนือ บิดไปบิดมาไปเรื่อยพี่น้องก็ เขาว่าเป็นกระโดงแต่ว่าเราบังคับให้มันเป็นกระโดงพี่น้องนี่ครับงานนี่ก็งามพี่น้องครับ แค่ปีกว่าเลยพี่น้องต้นใหญ่เลยพี่น้อง ครับมาเบิ่งบรรยากาศภายในสวนครับ นี่ครับต้นนี้ต้นนี้เอากิ่งกิ่งงาหักมาปลูกพี่น้องกิ่งงาหักมาปลูกมาปลูกถิ่มใช่เลยพี่น้อง มาปลูกถิ่มไว้ก็ ปล่อยถิ่มปล่อยป่ากระติกสามหน่วยนี่ไว้ใส่น้ำเลยพี่น้อง ยาม ฝนบ่ตกกันความเสี่ยงก็เลยเอาน้ำมาใส่ก็ไว้ก็นี่ครับประมาณนี้นะพี่น้องต้นนี้ก็งามแล้วครับ กำลังขึ้นต้นกำลังแข็งแรงก็ถือว่าผ่านครับ ได้เบี้ยน้อยๆมานี่ ต้นนี้ก็สองปีกว่าครับต้นนี้สองปีกว่า ทุเรียนอยู่นี่ก็สองปีกว่านี่ครับผลของการใส่ขี้ไก่พี่น้องบักฮู้ก็ดกดก ก็บ่มีหยังหลายตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ต้นนี้ก็สองปีกว่าครับ ก็ถือว่าใช้ได้พี่น้องก็ ทุเรียนดินโพนสารคามก็มีหวังพี่น้องสิได้กินหน่วยอยู่ดอก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็การให้น้ำก็สม่ำเสมอให้ปุ๋ยก็ขี้ไก่แกบพี่น้องก็บ่เป็นหยังใส่แล้วก็บ่เป็นหยังพี่น้องอย่าใส่หลายก็พอ ใส่ได้หน่อยเป็นยาครับใส่หลายเป็นบ่เป็นยาพี่น้องตายอย่างเดียว ตามนั้นพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเกษตรหมูพอเพียง